สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคลิปที่สมายจะมาดูดวงเกี่ยวกับเรื่องของความรักล้วนๆเลยค่ะ ให้แก่ชาวลัคนาราศีพิจิกนะ เป็นการดูเรื่องความรักประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ค่ะ ก็อยากจะฝากไว้เลยนะคะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เกิดในลัคนาราศีพิจิก และยังไม่ได้กดติดตามก็ช่วยกดติดตามให้สมายด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอออกมาเรื่อยๆเลยค่ะ โอเค ก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องกันสมายขอเกริ่นสักนิดหนึ่งนะคะ ว่าการดูดวงในเรื่องของความรักนั้น สมายขอแบ่งออกเป็นสองกลุ่มด้วยกันค่ะ นั่นก็คือกลุ่มคนโสด และก็กลุ่มคนมีคู่นะคะ กลุ่มคนโสดนั่นก็คือคนที่โสดสนิท คนที่มีคนเข้ามาจีบ หรือคนที่กำลังศึกษาดูใจกับใครสักคนหนึ่งอยู่ อันนี้ก็ยังถือว่าอยู่ในกลุ่มคนโสดนะคะ เพราะว่ายังไม่ตกลงปลงใจเป็นแฟนกันเนาะ ส่วนคนที่มีคู่ก็ไม่ยากค่ะ คือคนที่คบหาดูใจกันมาแล้ว เป็นแฟนกันแล้ว รวมถึงคนที่แต่งงานมีครอบครัวแล้วก็อยู่ในกลุ่มคนมีคู่ค่ะ ค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะ สำหรับความรักของชาวลัคนาราศีพิจิกในเดือนตุลาคมนี้ว่าจะมีเกณฑ์เป็นอย่างไรค่ะ ขอพูดถึงคนโสดก่อนเลยนะ ขอคนโสดเป็นกลุ่มแรกเลยค่ะ สมัยมีความรู้สึกว่าในช่วงเดือนตุลาคมนี้ชาวลัคนาราศีพิจิก ใครที่เป็นคนโสดเนี่ยค่อนข้างที่จะเลือกมากสักนิดนึงนะ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณไม่เจอใครที่ถูกใจสักทีอ่ะ คนลัคนาราศีพิจิกไม่ใช่คนที่ไม่เปิดใจนะคะ เป็นคนที่ค่อนข้างเปิดใจที่จะรับใครเข้ามา แต่คุณค่อนข้างจะเลือกมากเช่นเดียวกัน ถ้าเจอคนที่ถูกใจคุณจะเปิดอ้าแขนรอเลยคืออ้าแขนรับ อ้าแขนคุยเลย เปิดใจคุยเลยอะค่ะ ศึกษากันเลยนะ ถ้าเจอคนที่ถูกใจนะคะ แต่ในช่วงนี้มันมีเกณฑ์ที่จะเจอคนที่ไม่ถูกใจมากกว่าที่จะเจอคนถูกใจนะสิ ทำให้ชาวลัคนาราศีพิจิกคนอื่นๆเขาก็เลยมองว่าคุณไม่เปิดใจ แต่จริงๆแล้วอ่ะคุณไม่ได้ชอบแบบนี้ไง มันไม่ถูกใจคุณไง อันนี้เป็นเรื่องที่ถูกต้องนะ สมัยมองว่าไม่ได้เสียหายเลย เพราะว่าการที่เราจะให้โอกาสกับตัวเอง ที่จะคุยกับใครสักคนหนึ่ง มันควรเป็นคนที่เราถูกใจเขาอะค่ะ ไม่ใช่เพื่อคุยแก้เหงาคุยฆ่าเวลาหรืออะไรอย่างเงี้ย มันจะทำให้เสียความรู้สึกได้ทั้งสองฝ่ายนะ ถ้าเกิดฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งรู้ว่าคุณคุยเพื่อแก้เหงาเท่านั้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะไม่โอเคนะ อีกมุมนึงของคนโสดนะ เดือนตุลาคมนี้มีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะ ที่ใครที่ยังโสดเนี่ย มีจังหวะบางช่วงบางตอนที่คุณจะนึกถึงหรือว่า เอ่อคิดถึงคนเก่าของคุณเนี่ยค่ะคนเก่าในที่นี้อาจจะไม่ใช่แฟนเก่าเสมอไปอาจจะเป็นคนที่เฮ้ยเราเคยคุยกับเขาแม้ว่าจะยังไม่ได้ตกลงปลงใจเป็นแฟนก็ตามเราเคยคุยกับคนนี้แล้วเรารู้สึกดีอะพอเราได้มาคุยกับคนใหม่แล้วมันไม่ใช่เรารู้เลยว่าคนใหม่มันไม่ใช่สำหรับเราเรารู้เลยว่าคนเก่าคือคนที่โอเคกว่ามีเกณฑ์เป็นไปได้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกที่จะมีโมเมนต์ที่แบบว่าหวนระลึกถึงคนเก่านะก็จะเป็นไปได้ในลักษณะนี้นะคะส่วนใครที่กำลังศึกษาดูใจกับใครสักคนหนึ่งอยู่เนี่ยสบายเชื่อว่าไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งมีพฤติกรรมเปลี่ยนไปค่ะสมมุตินะคะสมมุติให้เข้าใจง่ายๆคือว่าถ้าชาวลัคนาราศีพิจิกกำลังพูดคุยกับใครหรือว่ากำลังศึกษาดูใจกับใครสักคนหนึ่งอยู่นั้นถ้าไม่ใช่ตัวคุณก็เป็นคนคนนั้นที่คุณคุยอยู่นั่นแหละไม่ใครก็คนใดคนหนึ่งที่รู้สึกว่าเชื่องช้าในความสัมพันธ์รู้สึกว่าจะชะลอความสัมพันธ์ลงอะค่ะมันเหมือนกับว่าเออมันไม่มันไม่คืบหน้ามันไม่ค่อยพัฒนาเลยนะมันไม่ก้าวไปไหนเลยมันย่ำอยู่ที่เดิมอะอะไรอย่างเงี้ยนะคะคือความสัมความสัมพันธ์เนี่ยคือไม่ค่อยคืบหน้าและมีคนคนหนึ่งจงใจให้เป็นแบบนี้คุณลองพิจารณาดูนะคะว่าคุณคุยกับใครสักคนหนึ่งอยู่เป็นที่ตัวคุณหรือว่าเป็นที่ตัวเขากันแน่ที่ทำให้ความสัมพันธ์มันเชื่องช้าลงนะขอให้รีบบอกขอให้รีบคุยเถอะเราจะได้มีชีวิตของเราต่อไปไม่เสียเวลาการคุยว่าอย่างนั้นเถอะนะคะและอย่างน้อยนะคะสมัยอยากจะบอกเลยว่าชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเองคุณต้องเข้าใจนะว่าคุณรู้สึกแบบไหนคุณต้องเข้าใจนะว่าคุณต้องการอะไรคุณซื่อสัตย์กับหัวใจตัวเองแต่มันขึ้นอยู่กับว่าคุณจะบอกกับคนที่คุณคุยด้วยหรือเปล่าคุณกล้าบอกคุณกล้าพูดกับเขาตรงๆหรือเปล่าว่าคุณเริ่มไม่โอเคแล้วนะว่าคุณอยากจะเป็นเพื่อนกันมากกว่านะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคืออยากจะให้ใช้คำพูดของคุณบอกความรู้สึกของตัวเองเราสามารถที่จะพูดจาด้วยกันดีๆได้โดยที่ไม่ต้องใช้ความรุนแรงหรือตัดขาดแบบจนแบบไม่ถูกกันไปเลยอะไรอย่างนั้นนะคะขอให้พูดตามความรู้สึกของตัวเองจะดีที่สุดค่ะนี่คือคนโสดของชาวลัคนาราศีพิจิกนะคะ ต่อมาเรามาดูในมุมของคนมีคู่กันบ้างค่ะเอ่อขออภัยกันสักนิดนึงนะคะคนโสดสมัยขอเสริมอีกสักนิดนึงว่าใครที่เป็นคนโสดชาวลัคนาราศีพิจิกตรงนี้มีเกณฑ์ที่จะได้เจอหรือจะได้คบหรือจะได้ถูกใจคนที่อยู่ต่างที่ต่างถิ่นกับคุณด้วยนะอาจจะเป็นคนละจังหวัดก็ได้หรืออาจจะทำงานกันคนละที่อะไรอย่างเงี้ยมีเกณฑ์นะต้องแสดงความยินดีกับชาวลัคนาราศีพิจิกด้วยค่ะ เรามาต่อกันที่คนมีคู่นะคะ ชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่มีคู่มีแฟนอยู่แล้วเนี่ยอยากจะบอกว่าเดือนนี้ให้พยายามควบคุมอารมณ์และจิตใจของตัวเองสักนิดนึงค่ะ ในเดือนตุลาคมนี้มันชัดเจนเหลือเกินนะ ว่าชาวลัคนาราศีพิจิกค่อนข้างจะเหวี่ยงวีนง่าย ค่อนข้างที่จะอารมณ์แปรปรวน โมโหง่าย อารมณ์แบบขึ้นขึ้นลงลงฉุนเฉียวง่ายค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็ก คุณก็จะทำให้เป็นเรื่องใหญ่ เรื่องใดที่มันเป็นเรื่องใหญ่อยู่แล้ว โอ้โห คุณจะทำให้มันปัญหาใหญ่เท่าบ้านขึ้นมาเลยอะประมาณนั้นนะ ชาวลัคนาราศีพิจิก แล้วคู่ของคุณ ต้องบอกว่าคู่ของคุณไม่ค่อยชอบนะ ไม่ชอบนะลักษณะแบบนี้เขาจะทนไม่ไหวแล้วนะ การที่คุณเหวี่ยง การที่คุณวีนเอาเอาบ่อยๆ แบบนี้มันทำให้เขารับไม่ได้นะคะ ต้องเตือนชาวลัคนาราศีพิจิกจริงๆว่าท่านใดที่มีคู่ หรือมีแฟนอยู่แล้ว พยายามพูดจาดีๆ พยายามใช้เหตุผล ถ้าเหวี่ยงวีนหรือโวยวายหนักๆเนี่ยเลิกเป็นเลิกนะ คู่ของคุณอยากจะเป็นแบบนั้น อยากจะตัดสินใจแบบนั้นเลยนะว่าเลิกเป็นเลิกนะ พอรับไม่ไหวแล้วกับพฤติกรรมเหวี่ยงวีนขนาดนั้นนะคะ คือคุณอารมณ์เดือดมากเดือนนี้เนี่ยต้องพยายามควบคุม ต้องพยายามใช้สติ ต้องพยายามใช้เหตุผลให้มากๆเลยนะอ่ะโอเคค่ะ เพิ่มเสริมให้อีกนิดนึงสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกท่านใดที่เพิ่งจะเลิกกันไป ต้องบอกว่าเป็นคู่สดๆใหม่ๆ อาจจะเป็นเลิกกันกับแฟนหรือว่าคนที่เคยคุยกันอยู่แล้ว แล้วก็เลิกการติดต่อ ตัดขาดการติดต่อกันไปนะคะสมัยขอเสริมอีกสักนิดนึงว่าถ้าคุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะกลับไปคบกับเขา คุณมีความรู้สึกว่าคุณอยากจะกลับไปคุยกับเขา ตรงนี้ขอเตือนสักนิดนึงว่าอย่ามีทิฐิค่ะ ชาวลัคนาราศีพิจิกค่อนข้างจะวางฟอร์ม ค่อนข้างจะแบบกลัวเสียฟอร์มอ่ะไม่อยากทักไปก่อน แต่จริงๆแล้วอ่ะคืออยากคุยกับเขานะเออประมาณอย่างนี้ค่ะ ต้องคอยดูว่ามันจะออกมาหัวหรือออกมาก้อย ถ้าเกิดเขาเขามาทักคุณ คุณก็ win-win โดยที่แบบคุณยังได้ฟอร์มตัวเองอยู่ไง แต่ถ้าเขาไม่ทักมาคุยกับคุณสักทีนึงอ่ะ มันไม่เสียหายอะไรค่ะ การที่คุณจะกลับไปคุยกับคนเก่า ทักหาเขาไปก่อน ไม่ได้เสียฟอร์มเลยนะคะ ขอให้ทำตามใจตัวเองเถอะค่ะ ในเรื่องของความรักนะ คร่าวๆเท่านี้ค่ะสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิก ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ